สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อเรามีนัดเจอกันทุกช่วงรอบดึกของทุกวันอีกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวหรือว่ากำลังจะเข้านอนหรือว่าเพิ่งเลิกงานมามากินข้าวไปพร้อมๆกันเลยเมนูวันนี้ก็นี่เลยเห็นไหมตอนต้นคลิปตอนต้นคลิปเราได้ทำไปแล้วเออว่าเราจะทำอะไรนะวิธีขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนการตำต่างๆเราได้เตรียมไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการล้างผักเตรียมผักทุกอย่างนะเราทำไว้หมดแล้วใครที่ยังไม่กินข้าวมากินไปพร้อมกันเลยวันนี้เป็นเมนูเหมือนเดิมตำหน่อไม้ไหลบัว เส้นก๋วยเตี๋ยวเออมาเรากินง่ายอยู่แล้วใครที่กินข้าวกินพร้อมกันเลยมาตามคอนเซปต์เราคำโตๆนี่ เป็นไงควันยังท่วมอยู่เลยแล้วอยากจะให้ทุกคนดูว่านี่เรากินรอบดึกจริงไหมนี่ให้ดูเลยเป็นไง สี่ทุ่มกับห้าทุ่มเราถึงจะกินนะไม่ดึกเราไม่กินเพราะว่าอะไรเราเพิ่งเสร็จงานเออเคลียร์งานเสร็จนี่ มามามากินไปพร้อมกันอุ้ยคำโตๆเลยลูกนะขออนุญาต นี้เลย ใส่ตรงลงท้องรอบดึกคำโตๆกินข้าวด้วยกันครับลุยครับ อืม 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 อันนี้ ขาดไม่ได้เลยสำหรับเราคือมะระขี้นกนั่นเองลุย อืมอืม อืม ขมคอ ลุยต่อครับ อืม อืม ตะกล้องอร่อยไหม อร่อยอืม เส้นกันต่อ อืม เส้นก๋วยเตี๋ยวเราก็ลวกเอง ทำเอง ทำเองลวกเองนักเลงพอ คือมันทำกินเส้นก๋วยเตี๋ยวมันมันดีอย่างคือมันเก็บไปได้ ไม่เหมือนกับพวกเส้นขนมจีนเนี่ยมันเก็บได้สองสามวันมันก็ต้องทิ้งแล้วแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าเราซื้อห่อเนี่ย เวลาเราอยากกินเราก็เอามาลวกๆแล้วก็คลุกๆกับ นี่น้ำ ส้มตำแบบนี้นะ เนี่ยคือมันเก็บได้หลายวัน เอาออกมากินเมื่อไหร่ก็ได้นี่แค่ต้ม แค่แกะถุงอารมณ์ก็เปลี่ยนลุยครับ ทางขวาครับ อืม อืม มันมี อุ้ย ของเด็ดเพิ่มเติม signature อู้แกะยากเหลือเกินเนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรนะ สาหร่าย ปกติเขากินกับ เอ่อพวกซูชิใช่ไหมนี่ เรามาลองกินกันดู ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอืม นี่ ลองดู ห่อแบบนี้นะ นี่ โอ้โห ขอมา ดัดแปลงหน่อย นี่ ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป อุ้ยคำมันโตไปปะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกคอนเซปต์เราใส่ตรงลงท้องเขาเรียกอะไรอะ ซูชิใช่ไหม ซูชิ หน่อไม้เผาไหลบัว เส้นเตี๋ยวด้วยอ่ะลุยครับ อืม อืม โอ้ my god อร่อยจริงๆ อืม อืม เอามา อืม เฮ้ยอร่อยจริง ลองดูเลยลองเลยแนะนำเลย เอาไปลองห่อกับ สาหร่ายแบบนี้นะ อร่อยจริงอร่อยจริง เฮ้ยเข้ากันเฉยเลยอ่ะ เออ กินปุ๊บนี่แบบ พูดญี่ปุ่นได้เลยนะ เอออายิโนโมโตะอัตตะกระเลย <laughs> เออ นะ อร่อยเฉย ลองดูลองดู แนะนำเลย ลุยครับ อืม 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 แนะนำเลย อืม อร่อยจริงนะ โหนี่ถ้าเอาเป็น เอาเป็นม้วนเป็นคำๆนะ แล้วก็ลองเอาเป็น ตำดูนะเออตำสาหร่ายดูเออน่าจะเข้าท่านะ ดูก่อน อืม เข้าท่าอืม
แบตเตอรี่ตก
อืม
แบตเตอรี่ตก
ง่วงนอนอีกแล้วเหรออืมจากจากกองง่วงนอน อืม อืม ยังเพลินอยู่เลยเนี่ยอืม ลุยกันต่อครับน้ำน้ำมูกน้ำหูน้ำตามาครับ อืม อืม เผ็ดจริงเดี๋ยวขอสาหร่ายอีกหนึ่งคำนะ เข้ากันเฉยเลย เออ เนี่ยเราซื้อแบบเป็นแพ็คใหญ่ๆแบบนี้มาเลยนะ กินทีให้รู้เรื่องเออ เก็บไว้กินมันอื่นต่อ ปิดฝาอ่าเขาเรียกอะไรเป็นถุงแบบ กันกันกันอากาศเข้าด้วยเก็บไว้ได้ ใส่เข้าไปอีกทีนึง เส้น ลงเส้นไปก่อน น้ำไปหมดแล้วเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาคือมันจะดูดน้ำ ดูดน้ำได้ดีเลยเนี่ย จะเป็น ส้มตำแห้งแล้วนะครับอืม แต่เวลากินไปความชุ่มของเขาเรียกอะไร ของน้ำปลาร้าก็ยังอยู่ในเส้นนะ มาลุยกันเลย อืมเป็นไง นี่ บอกแล้วว่า คือกินปุ๊บเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้เลย อัสสะโกฮัง อัสสะโกฮัง ฮิรุโกฮัง อันนี้เป็นบังโกฮัง บังโกฮังทาเบมาโชอุ้ยพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องด้วยลุยครับ อืม อืม โอ้ยชิอืมめっちゃ美味しいですね。อือหือคล่องเลย อร่อยจริงๆครับ อืม อืม อร่อย ขอเคี้ยวก่อนนะ เอาเป็นว่า เมนูนี้นะครับแนะนำว่าอยากให้ทุกคนเอาไปลองทำทานดูนะครับกับ แผ่นสาหร่ายแบบเนี้ยซื้อมากินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะ คู่กันบอกกันเลยว่า อร่อยสุดๆめちゃ美味しいですね。じゃあ <clears throat> みんなで頑張りましょうจากคืนนี้ขอ ขอตัวไปก่อนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกู๋อั๋นด้วยนะใช่ไหมใช่ไหมอืมไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ให้โคเรคาราโมไซโยนาระบ๊ายบายกินต่อญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ย อังสุมารินเอ้ยเป็นเขาเรียกนะ โกโบริ โอ้ย อืม อืม